จะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ วันนี้ก็มี Honda Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวรอง Top ปี สองพันยี่สิบสี่ เข้ามานะครับ แล้วก็มีคุณพี่ขั้นหนึ่งนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้ผมรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้หน่อยนะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda Scoopy ตัวล้อแม็กรอง Top ตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ลงให้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ ก็สามารถเอาคลิปที่ผมลงนะไปเป็นแนวทางในการออกรถได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีคุณพี่คนหนึ่งนะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อยากให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้หน่อยนะครับว่าตอนนี้ราคา Honda Scoopy ตัว ล้อแม็กนะฮะตัวรอง Top นะฮะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ คุณพี่แกสนใจตัวสีแดงนะครับ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้สีทองนะครับนี่ฮะ โลโก้แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับสำหรับตัวล้อแม็กนี่มีทั้งหมดอยู่สองรุ่นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะเป็น ตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะหรือว่า สตาร์ทด้วย smart key นะครับส่วนตัวนี้ สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับผมนะ สีแดงใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับ คันนี้ก็ รถผลิตวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะหรือว่าผลิต สองพันยี่สิบสี่ นะฮะคันนี้ก็ขาย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับหรือว่า กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะฮะ แบบ automatic นะฮะ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะฮะแนะนำนะฮะตัว Scoopy น่าขี่แล้วก็น่าใช้นะครับผมนะ เนี่ยตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ระบบเบรกแบบ combine brake นะฮะก็คือ กำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับเนี่ย เวลาเรากำข้างหลังนี่เบรกหน้าจะทำงานด้วยนะครับสำหรับตัว Scoopy นี่จะมีแค่ combine brake อย่างเดียวนะฮะจะไม่มี เอ บี เอส เหมือน Honda Click แล้วก็ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ เพราะว่า ซี ซี ไม่ถึงนะครับก็ยังเป็นตัวแบบดิสเบรกธรรมดาอยู่นะครับตอนนี้กฎหมายใหม่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นนี่ต้อง เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับแต่ว่าตัวนี้เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ก็จะเป็นแบบ ดิสเบรกหน้านะฮะแต่ว่าดิสเบรกแบบ combine brake นะฮะก็คือกำข้างหลังนะเบรกหน้าก็ทำงานด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นขอบ สิบสอง นิ้วนะครับนี่ฮะล้อแม็ก เป็นล้อแม็กสีดำด้านนะฮะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับยางเข้าใหญ่มากนะครับ ยางนอกใช้ของดันลอปนะครับ ตัวนี้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมนะเนี่ยสวยนะครับสำหรับใครที่ชอบโทน จะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีนี้สวยแน่นอนนะสีแดงนี่สวยนะครับเป็นสีแดงเงาทั้งคันนะครับ ในส่วนของราคานะครับตอนนี้ราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย นะฮะสำหรับ Honda Scoopy i นะฮะ ตัวรองท็อปนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อซี่ลวดแล้วก็รุ่นล้อแม็กตัวสตาร์ทด้วยกุญแจแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว ล้อแม็กนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะสำหรับ Honda Scoopy สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีแดงตัวนี้สวยนะครับนี่ฮะโลโก้สีทอง ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะฮะก็จะมีพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับเป็นใบพัดนะฮะเวลาสตาร์ทเครื่องนะตัวนี้ก็จะหมุนแล้วก็มีใบพัดนะฮะระบายความร้อนนะครับผมนะ ข้างหลังก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะฮะยางนอกใช้ของดันลอปนะฮะ นี่ฮะสวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบหน้าหลังสิบสองนิ้วนะฮะข้างหลังนี่ดัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสนะฮะ ก็คือ ข้างหลังจะเป็นดัมนะแต่ว่าเวลาเรากำเบรกหลังนี่เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้คข้างเดียวนะฮะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ Scoopy ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ automatic นะฮะขับเคลื่อนด้วย สายพานนะฮะ ถ้าตัวล้อแม็กสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะก็จะมีที่สตาร์ทขาให้นะครับแต่ถ้าตัวสตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่าสตาร์ทด้วยรีโมทจะไม่มีตัวนี้ให้นะครับ ก็คือเวลาแบตอ่อนก็สามารถสตาร์ทตรงนี้ได้นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะสำหรับ Honda Scoopy นะฮะนี่ฮะ โลโก้เขาสวยนะครับสีแดงนี่สวยมากนะครับ กันตกนี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ ถังนี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะหมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เวลาต่อภาษีพรบก็ดูตรงนี้เอานะครับ ยูบอกก็สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็ถือว่าประหยัดนะครับผมนะลิตรหนึ่งนี่ได้ถึง ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดเจ็ด นี่สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าสองเก้าร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ผ้าเบาะก็จะเป็นแบบสีดำหมดเลยนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะฮะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่นี่รับประกันให้ หก เดือนนะครับหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมล์นะฮะระบบไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะแล้วก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะเวลาทำงานนะฮะขับรถไปนะฮะเวลาเราจอดนิ่งนะฮะประมาณสามวินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวเราก็บิดคันเร่งไปนะฮะ เครื่องก็ติดสามารถขับต่อได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือนะครับตัวนี้สตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะก็คือเปิดสวิตช์กุญแจนะฮะกำเบรกกดสตาร์ทนะครับ ส่วนเปิดเบาะก็ตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับ Scoopy ก็จะมีที่ชาร์จเหมือนกันนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ อยากชาร์จก็ซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ Scoopy นี่ระบบไฟนี่ แอล อี ดี เฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะส่วนไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ สีแดงนี่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะฮะ Honda Scoopy ราคาในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆอยู่ที่เท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะของเราขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Scoopy i นะฮะตัวล้อแม็กนะครับนี่ฮะ ตัวนี้สวยนะครับนี่ฮะล้อแม็กก็ทำมาสวยนะฮะสำหรับ Scoopy สองพันยี่สิบสี่นะฮะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ ยางนี่ใหญ่มากนะครับขอบสิบสองนิ้วนะฮะแต่ว่ายางนี่ใหญ่มากนะครับ เนื้อสีก็สวยนะครับสำหรับสีแดงนะฮะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับสำหรับ All New Scoopy นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีสวัสดีครับ